อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เปิดตัวชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตรงนี้เงียบดีนะคะ พูดคุยได้ วันนี้ตื่นมา 7:30 อาบน้ำแต่งตัว รับประทานอาหารเช้า อาหารเช้าก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีแบบกาแฟ ขนมปัง คุณภาพชีวิตนะคะ <laughs> หลังจากนั้นเมื่อพร้อมแล้วนะคะ พี่ตี๋ก็ ออกจากบ้านประมาณ 8 โมง 8:50 8:45 8:45 นะคะ แล้วก็เดินไปรอรถเมล์ รอรถบัส ค่ะ ซึ่งรถบัสก็จะมา ประมาณ 9:04 นะคะ อาทิตย์นี้ มีเรียนตอน 10 โมงนะคะ 10 โมงจนถึง 4:45 ตารางเรียนก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ย วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดี ที่ 3 นะคะ พฤศจิกายน ก็เป็นช่วงวันหยุดเหมือนแบบปิดเทอมย่อยของนักเรียนนะคะ ดังนั้นรถบัสเนี่ยเขาก็จะมีตารางเวลา ถ้าเป็นช่วงวันหยุด เขาก็จะใช้ตารางนี้ ใช้ตารางของวันหยุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันทำงานปกติ ก็จะใช้อีกตารางหนึ่งค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย พี่ตี๋ก็จะเริ่มเรียน 9 โมงนะคะ โอ้ยตื่นเช้าอีกแล้วว่ะ <laughs> อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวแบบขี้เกียจตื่นนะเนาะ อยากนอนน่ะค่ะ ก็นั่งรถเมล์รถประจำทางนะคะ มาประมาณ 15 นาที แล้วก็มาลงที่สถานีนี้ <laughs> ลงที่สถานีนี้นะคะ ก็เดินต่อมาอีกนิดหนึ่งนะคะ มันก็ไม่นิดนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดินไป ก็จะใช้เวลาประมาณอีก 15 นาที ก็ถือเป็นการออกกำลังกาย เดินต่อนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเม้ามอยกันใหม่นะคะ หนึ่งวันกับการไปโรงเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเขามาเม้ามอยกันใหม่นะคะ
Benjamin aura 5 ans et demi et 5 ans en mai. Nous sommes bien installés à Lille. Nous avons une jolie maison.
ما باكل. ما بدي. امبارح بالليل الساعة 3 قمت أكلت.
เลิกเรียนแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็น ประมาณ 5 โมงครึ่งนะคะ มืดแล้ว มีแสงไฟกลับถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม โอเคค่ะ ดูบรรยากาศที่บ้านไปเรื่อยๆนะคะ อุ๊ยรถจอด ขึ้นเนิน เหนื่อยหอบนะคะ ค่ะ โอเค